มือแล้วนะคะแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ลำดับถัดไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านนายกอบตตำบลนาโศนะคะนายศักดิ์สิทธิ์ศรีมันตะนะคะเชิญขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลขวัญใจมหาชนในค่ำคืนนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ และรางวัล ได้แก่
ขวัญใจมหาชนครับ
ตำบล ตำบล คำน้ำสร้างค่ะ ตำบลคำน้ำสร้างนะคะซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ดอกด้วยกันนะคะที่มอบจากดวงใจนะคะคนที่รักนะคะตำบลคำน้ำสร้างแล้วก็รักในเสียงเพลงนะคะในค่ำคืนนี้ ขอเสียงประมือสวดๆอีกครั้งค่ะ ลำดับที่หนึ่ง สองและสามนะคะได้อยู่ในมือพิธีกรแล้ว ตื่นเต้น โอ้มีสี่รางวัลเลยสุดยอดเลยนะคะ สามรางวัลค่ะสามรางวัลนะคะ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ได้แก่ เอา
ซ้อมซื้อๆดอกซ้อมซื้อๆดอก
ไปตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะตื่นเต้น สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ ตำบล ตำบล นาโซค่ะ ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ไกรสมุทรบุตรเรืองนะคะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลกุดชุมพัฒนาค่ะเชิญมอบรางวัลบนเวทีค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือสวดๆให้นาโซด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะ มวลซื่นโฮเซลนะคะขอกราบขอบพระคุณท่านไกรสมุทรบุตรเรืองนะคะเป็นอย่างสูงนะคะ
<laughs> รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่
อ้าวเศร้าเงียบ
ได้แก่ ตำบล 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 ตำบลโนนเปื่อย โอ้โหนะครับโนนเปื่อยเพิ่นเดาทวนทวนอยู่ทางคนนะครับ
ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดอาวุโสนายดุสิต สุทธิประภาเชิญมอบรางวัลชนะเลิศผู้เข้าประกวดการร้องเพลงประเภทหญิงในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ สุดยอดเลยนะคะทั้งทีมแดนเซอร์แล้วก็ทีมนักร้องนะคะถือว่าเป็นการสร้างผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะอีกหนึ่งผลงานของอำเภอกุดชุมเรานะคะและลำดับที่สองนะคะการพิเศษโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมเชิญมอบรางวัลในอันดับที่สองค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
อันดับที่สองครับ
อ่านะครับเมื่อกี้ก็คือเราประกาศไปแล้วสอง สองรางวัลนะครับก็คือมี อ่าที่สามนะครับถือว่ารองชนะเลิศ ลำดับที่ สองนะครับผมแล้วก็ อ่าแล้วก็รางวัลชนะเลิศไปแล้วนะครับเมื่อกี้อ่า ชนะไปแล้วนะครับเหลือรุ่นที่สองหรือเปล่านี่ <laughs> เหลือรุ่นที่สองหรือเปล่ากับที่สี่ นะครับ
อันดับหนึ่งนะคะ คือที่สองแล้วล่ะค่ะอันดับ ได้แก่ ได้แก่ ตำบล คำน้ำสร้างค่ะ และอันดับสี่นะคะก็จะเป็นตำบลกำแมดนะคะ ในค่ำคืนนี้ ศักดิ์ม่วงมูลดีเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะท้องถิ่นอำเภอกุดชุมค่ะ
ท่านท้องถิ่นอำเภอกุดชุมครับ มอบรางวัลชมเชยลำดับที่สี่ครับ
รางวัลชมเชยนะคะก็จะมีทั้งหมด เจ็ด รางวัลด้วยกันค่ะ ตำบลแรกนะคะคือตำบลกำแมดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กำแมดด้วยค่ะ
คำแมทครับ
ลำดับต่อไปนะคะ เทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนาค่ะ